ออกมาซื้อกับข้าวกันจ้ะทุกคน มาแต่คุณน้อยคุณอ้ายเขาไปเล่นบ้านหมู่ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆเลยเด้อจ้าทุกคน เพราะว่ากล้องก้อยมันบ่มีกันสั่นเนาะ เพราะว่าเครื่องเก่ามันพัง ดอกไม้จ้าทุกคน ดอกไม้กำลังขาย เมล็ดผัก อันนี้เป็นผักจ้า เป็นเมล็ดผัก มีให้เลือก ใกล้จะเข้าช่วงซัมเมอร์ก็มีผักมีดอกไม้เนาะ Er det mere, Jacob?
Kom.
Nej, nej. เลือกซื้ออันนี้เป็นแผนกผักผลไม้นะจ๊ะ
Nej, man skal have sådan en
Ej, det er ikke vandmelon.
Hvad er?
ไม้จ้ะ Jordbær. ของแช่แข็งนะจ๊ะ เป็นพวกขนมปัง เป็นพวกขนม พิซซ่าต่างๆ เป็นผักแช่แข็งจ้ะ ตรงหั้นเป็นขนมปัง ปลาจ้ะ ปลาแช่แข็ง กุ้ง กุ้ง อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตบ่ใหญ่นะจ๊ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตกันในตัวหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าบ่แม่นหมู่บ้านใกล้บ้านก้อยดอกจ้ะ กะขับรถมาไกลอยู่ เพราะว่า <laughs> โชเฟอร์เพิ่นมักขับรถจ้ะ เบคอน เป็นพวกฮอทดอก เป็นพวกค็อกเทล ไส้กรอก ฮอทดอก ค็อกเทลนะจ๊ะ มันเป็นแพนเค้ก อันนี้เป็นพวกสลัด เป็นอิหยังล่ะ เป็นพวกแฮมพวกนั้นคือกันจ้ะ เป็นน้ำสลัด เป็นแนวใส่หน้าแฮมใส่นั่นเนาะ กับบดจ้ะ นั่นก็เป็นฮอทดอก อันนี้เป็นพวกเนื้อ เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว ทางนั้นเป็นเนื้อวัว อันนี้เป็นพวกชีสจ้ะ ชีสแบบหลายๆ แบบ แผนกช็อกโกแลตใกล้อีสเตอร์แล้วจ้ะ นี่เป็นพวกโคลา Hvad skal du have så? ยากเนาะ
Hvad er det for en
Det er hindbær. เป็นอาหารเช้านะจ๊ะ พวกซีเรียลต่างๆ เนาะ
Så er det der måske har.
ทางนี้เป็นแยม เป็นนูเทลล่า เป็นพวกfrugsnack เนาะจ้ะ ผลไม้ ในครัวเป็นพวกถุงพวกยางเนาะจ้ะ ถุงใส่ขยะ แผ่นฟอยล์ กระดาษอบจ้า น้ำยาซักผ้าต่างๆ จ้ะ ซื้อแล้วแล้ว เดี๋ยวไปร้านใหม่จ้ะ ยังซื้อบ่ทันครบ ออกมาแล้ว
Det er godt, det er godt, det er godt.
Den er blevet værre i dag, kan jeg godt se.
กำลังจ่ายตังค์จ้าทุกคน มาร้านที่สอง พากันมาถึงบ้านแล้ว ได้กับข้าวมา ได้มาสามถุงจ้ะ มาเบิ่งกัน ได้อิหยังมาแหน่ ถุงแรกนะจ๊ะ ได้สตรอเบอรี่มาจ้ะ สตรอเบอรี่ ได้แตงเนาะ ได้ขนมมาไว้ใส่ห่อข้าวฝรั่งน้อยจ้ะ กล้วย ขนมปังดำจ้ะ ขนมปัง อยู่นี่เขาเอิ้นปูโป่ยเนาะ นี่ก็ขนมคุกกี้ คุกกี้ไส้ต่างๆ กาแฟจ้ะ อันนี้เป็นไอ้ มาไว้เฮ็ดเบอร์เกอร์นะจ้ะ เบอร์เกอร์ไก่ อันนี้เป็นนักเก็ต นักเก็ต ปีกไก่จ้ะ ปีกไก่ลดราคา ป้ายเหลืองๆ นี่ลดราคาจ้ะ ปีกไก่ อันนี้เป็นไอ้ครีมสลัดเนาะ มะนาว เลมอนจ้ะ ถุงแรกหมดแล้ว ถุงต่อไป เป็นซีเรียลจ้ะ อาหารเช้าฝรั่งน้อย เป็นแคบหมู มาไว้กิน ถั่วดินจ้ะ ถั่วดิน นี่เป็นนม นมมีสองแบบ แบบหนึ่งอันไขมัน 0.4% เนาะ อันนี้ไขมัน 3.5 จ้ะ ไว้ฝรั่งน้อย นี่ของพ่อเพิ่น นี่น้ำมัน
Gøre noget. Vil du godt høre?
อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ เนื้อวัวบด เป็นเนื้อบดเนาะ อันนี้ไขมัน 4.7% ป้ายเหลืองนี่แหละจ้ะ ลดราคา ก้อยมักของลด ประหยัดได้จ้ะ แม่นเฮาบ่กินมื้อนี้ เฮาก็ใส่อันช่องแข็งไว้ได้เนาะ นี่เป็นขนมปัง ขนมปังอันคีบับเนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือปลากระป๋องจ้ะ สลัด เป็นปลากระป๋อง แล้วก็มีอันมายองเนสเนาะ หมดแล้วถุงที่สอง ถุงสุดท้ายจ้ะ มื้อนี้ไปมาสามร้าน ร้านที่สองบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอ้ย ร้านที่สามบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่คือขนมปังจ้ะ ขนมปัง มันฝรั่ง อันนี้เป็นเนื้อไก่จ้ะ เนื้ออกไก่ ลดราคาอีกแล้ว ป้ายเหลืองๆ ป้ายเหลืองๆ น่ะ แล่นก่อนจ้ะ อันนี้เป็นไข่จ้ะ ไข่ไก่ อันนี้เป็นสารแทนความหวานเนาะ ที่ก้อยใช้ประจำจ้ะ ลดราคาเหมือนกัน 10 โครน อันนี้เป็นน้ำหวานจ้ะ น้ำหวานนั่น เอามาผสมน้ำเนาะ Saftevand ยาสีฟัน ขนมจ้ะ มาร์ชเมลโล่ อันนี้เป็นถุงจ้ะ ถุงอันสำหรับใส่ช่องแข็งเนาะ ถุงใส่อันเนื้อ ใส่ผัก ใส่หยังเข้าช่องฟรีซจ้ะ แต่ว่าใส่ร้อนก็ได้คือกัน นี่เป็นน้ำแอปเปิ้ล ผลไม้ น้ำผลไม้ ตับบดจ้ะ เนี่ยจ้าทุกคน หมดแล้ว ของที่พาไปซื้อเมื่อกี้เนาะ ได้มาเนี่ยจ้า ซื้อของมาสำหรับอาทิตย์หนึ่งเนาะ บางอย่างก็ยังบ่ทันได้ครบ ก็บ่ทันได้ครบอาทิตย์หมดดอกจ้า จ้า ทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาออกไปซื้อของแล้วก็กลับมาบ้านเรียบร้อยจ้า ก็จะเก็บของเข้าตู้เนาะ ก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย